เอา พอจะถ่าย ลมหมดซะงั้นอ๋อเซ็งเลย เอาเอาลมแรงมากเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับลมแรงอย่างนี้ทำให้นึกถึงใบพัดกังหันลมของอาจารย์บรรจงขยันกิจมนุษย์กังหันลมแห่งเอเชียท่านเป็นอาจารย์ของช่างเปิ้ลเองครับใครไม่รู้จักท่านเชิญชมคลิปนี้ครับ
เรื่องยากเพราะคุณไม่ยอมลงมือทำไง เรื่องแม่เหล็กกับขดลวดเท่านี้เองอะกังหันลมเนี่ย ครับเนี้ยงาน แล้วลูกศิษย์ผมที่อายุมากที่สุดก็อยู่ที่ประมาณแปดสิบ
เพื่อนๆพอจะนึกภาพออกไหมครับว่าหน้าตากังหันมันจะเป็นยังไงนะครับนี่นะครับหน้าตาตัวอย่างนะครับโอ้โหใบเล็กใบใหญ่มีหมดนะครับอ่าช่างเปิ้ลเตรียมไว้ หลายเดือนแล้วนะครับสำหรับ ใบพัดกังหันนะครับไม้สำหรับทำใบพัดกังหันนะครับ นี่ครับก็เตรียมไว้นะครับหน้ากว้างประมาณหกนิ้วได้ได้จำนวนสามชิ้นนะครับ อ่า ใบพัดกังหันลมเนี่ยเราใช้กันอยู่สามชิ้นนะครับหน้ากว้างหกนิ้วนะครับความหนาสัก หนึ่งนิ้วครึ่งขึ้นไปนะครับแต่ช่างเปิ้ลหาได้ ประมาณนี้ครับสองนิ้วครับ นี่นี่มาวัดให้ดูเลย อ่ะเดี๋ยวมาวัดชัดๆเลยครับ ดูกันชัดๆเลยประมาณสองนิ้วครึ่งนะครับซึ่งมันก็จะหนากว่านะครับ หนากว่าสเปคของอาจารย์บรรจงนะครับแล้วก็ความยาวนะครับ ความยาว แต่ละใบต้องเท่ากันนะนะครับความหนาต้องเท่ากันนะครับ ความยาวต้องเท่ากันนะครับเป็นไม้ชิ้นเดียวกันได้ยิ่งดีนะครับเป็นไม้ชิ้นเดียวกันได้ยิ่งดีนะครับ แต่ ช่างเปิ้ลไปหาไม้ตาม ไม้พาเลทมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ความยาวนะครับความยาวของอาจารย์บรรจงก็วัดได้หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับแต่ของช่างเปิ้ล วัดได้แค่เก้าสิบเซนนะนะดังนั้นนะครับขนาดของใบพัดช่างเปิ้ลก็จะ ไม่ได้สัดส่วนเท่ากับของ อาจารย์บรรจงนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ อาจารย์บอกว่าอย่าคิดมากครับ หลักการเลือกนะครับหลักการเลือกนะครับก็ พยายามอย่าเอาไม้ที่มีตำหนินะครับเอาไม้ที่แตกนะครับเอาไม้ที่มีตานะครับ มันจะทำให้ เวลาเราทำใบพัดเนี่ยใช้งานไปมันจะเสียหายนะครับเดี๋ยวเราเลือกดูแป๊บหนึ่งเอาจะเลือกเอา ชิ้นไหนดีนี่นี่นะครับเห็นไหมมันแตกนะครับ แตกแล้วก็เอาวางไว้ก่อนเนาะ อ่าตรงนี้เป็นไงตรงนี้โอ้โห มีตา แล้วมีรอยตัดด้วยเนาะนะครับเราก็จะสามารถเลือกได้นะครับมันจะมีวิธีการเลือกนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามา วัดระยะนะครับก่อนนะครับ ซึ่งใบพัดของอาจารย์บรรจงขยันกิจเนี่ยท่านยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับแต่ของช่างเปิ้ลหามาได้แค่เก้าสิบเซนเก้าสิบกว่าๆนะครับเราก็จะพยายามแบ่งกันให้ได้ ระยะที่แน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวทำฉากแป๊บหนึ่ง ความยาวของไม้หลังจากวัดฉากนะครับวัดฉากเลยนะนะครับได้ เก้าสิบห้าเซนนะครับแต่เราเอาแค่เก้าสิบสองก็แล้วกันมันจะมีช่วงที่ไม่ได้ฉากนะครับอ่ะเดี๋ยวเราแก้ใหม่ครับเอาแค่เก้าสิบพอนะครับจะได้ ง่ายๆนะครับแล้วหารหกนะครับไม้ชิ้นนี้จะต้องแบ่งเป็นหกส่วนนะครับหารหกจะได้สิบห้าเซนติเมตรนะครับดังนั้นนะครับ ช่างเปิ้ลจะต้องตีเส้นนะครับตีเส้น หกส่วนนะครับแต่ละส่วน ครับแบ่งกันได้สิบห้าเซนติเมตรนะครับแล้วก็แบ่งกันทั้ง สาม สามชิ้นเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามา ขีดเส้นกันอันนี้คือเส้นที่หนึ่งนะครับ เส้นที่สองนะครับ เส้นที่สาม สี่ ห้า หกนะครับก็แบ่งไปหกเส้นนะครับแต่ละแต่ละเส้นแต่ละช่องเนี่ยห่างกัน เท่าเท่ากันทุกช่องนะครับก็คือหกส่วนเนี่ยเท่าเท่ากันทุกช่องคือสิบห้าเซนติเมตรนะครับ คราวนี้ กันสับสนนะครับเราจะเขียนตัวเลขกำกับไว้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่า ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองส่วนที่สาม สี่ ห้า หกนะครับโดยที่กำหนดนะครับมันมีวิธีการกำหนดนะครับ ส่วนที่หกเนี่ยจะต้องเป็นส่วนที่สมบูรณ์นะครับ ตรงนี้เราตัดทิ้งนะ ตอนแรกวัดได้เก้าสิบห้านะนะครับเราก็ตัดทิ้งไปแล้วมันก็จะเหลือแค่เก้าสิบนะครับ ส่วนที่หนึ่ง ถึงหกนะครับเราจะกำหนดนะครับ ทั้งสามชิ้นเลยนะครับเท่าเท่ากันคือสิบห้าเซนนะครับ โดยที่นะครับ ส่วน ส่วนที่เป็นตรงไหนที่เป็นตาไม้ตรงไหนตรงไหนที่มันแตกนะครับ ต้องคัดออกนะครับ ต้องไม่เลือกนะครับ ตอนนี้เราจะกำหนดนะครับว่าตรงไหนส่วนไหนที่เป็นปลายแล้วก็เป็นโคนของใบพัดครับ ตรงไหนที่ มีตำหนิน้อยหน่อยก็จะเป็นปลายนะครับ ส่วนที่เป็นไม้เต็มนะครับ จะต้องไม่มีตำหนินะครับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่ามันมีรอยแตกเนาะดังนั้นเราก็กำหนดให้เป็นปอปลา ซึ่งปอปลาก็หมายถึงส่วนที่เป็นปลายใบพัดนั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่า สองใบนี้นะครับ ก็มีปอปลาเรียบร้อยนะครับ ดังนั้นนะครับ ช่างเปิ้ลจะต้องกำหนดใหม่ <laughs> กำหนดใหม่ครับ ส่วนที่เป็นตำหนิให้เป็นปอปลาทั้งหมดเลยนะครับ นี่นี่กลับหัวแล้วนะครับ นี่ครับ ต่อไปแล้วก็ สงสัยจะต้องเลือกใหม่นะครับ เห็นไหมเห็นไหมตรงเนี้ยมันจะมีรอยนิดๆนะครับ ตรงนี้จะต้องเป็นโคนใบ ส่วนโคนใบจะต้องเป็นเนื้อเต็มนะครับ เนื้อเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็หาเรื่องกำหนดใหม่นะครับอ่าซึ่งส่วนที่เป็นปลายใบนี้มันจะแคบเนาะ ประมาณห้าเซนเท่านั้นเองนะครับ ปลายใบจะแคบแค่ห้าเซนนะครับ เนื่องจากใบเนี่ยมันจะ ปลายแคบโคนใหญ่นะครับ ปลายแคบโคนใหญ่ดังนั้นนะครับ ก็ต้องเลือกส่วนที่หกนะครับ หรือส่วนที่เป็นโคนใบจะต้องมี เต็มหน้านะครับ ส่วนที่ปลายใบก็เล็กๆก็ช่างมันนะครับ เราก็จะพลิกหาเนาะครับเนาะพลิกหนีตาไม้พลิกหนีส่วนที่เป็นตำหนินะครับ อ่าอ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่ถ้าเราเกิดเราเรามีการตัดไม้นะครับ หรือว่ากำหนดให้เป็นปลายใบนะครับ ส่วนที่เป็นปลายใบจะต้องไม่เจอส่วนที่เป็นตาเลยนะครับ หรือถ้าเจอก็ต้องเจอให้น้อยที่สุดนะครับ ถ้าเราเลือกไม่ได้ จริงๆเราเลือกไม่ได้ละครับ ไม้ที่ว่า ไม้ธรรมชาติเนี่ยเราไม่สามารถเลือกได้เนาะ ครับอ่ะทีนี้เราก็ ลองเปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวช่างเปิ้ลจะต้องหาเหลี่ยมหามุมใหม่ในการกำหนดโคนแล้วก็ปลายใบครับผม เมื่อเรากำหนดปลายใบเสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ที่จะต้องส่วนที่หกจะต้องเป็นโคนใบนะครับ คือส่วนที่กว้างที่สุดของไม้นะครับ เราก็จะลากเส้นนะครับจาก หนึ่งไปหกนะครับผมตอนนี้ก็ เดี๋ยวหาเหลี่ยมหามุมใหม่ก็แล้วกันนะครับ ชึบชึบชึบ ตีเส้นลากเส้นตีเส้นลากเส้นนะครับ อ่า ต่อไปแล้วก็ลากเลยครับนี่ครับ ใช้ไม้นี่แหละครับอ่าข้อมือไม่ค่อยดีเนาะ ก็จะ ไม่ค่อยจะคล่องนะครับตีเส้นตรงเลยครับนี่หลังจากที่เราลากเส้น จุดตัดเส้นที่หนึ่งไปถึงเส้นที่หกนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเส้นนี้นะครับ อ่าส่วนที่หกนี่ก็จะเหลือไว้นะครับนี่นี่ส่วนที่หกเนี่ยเป็นใบเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็จะแคบที่ปลายใบเนาะ อ่าตรงส่วนนี้นะครับตรงส่วนนี้เดี๋ยวเราแรงเงานะครับตัดทิ้งเลยครับ เราใช้วงเดือนตัดทิ้งไปเลยเฉือนทิ้งไปเลยแต่ก็สามารถเอาสิส่วนที่เราตัดทิ้งเนี่ยไปทำใบที่มีขนาดเล็กลงได้อีกนะครับ อ่าตอนนี้ช่างเปิ้ลได้ใบใหม่มาแล้วคัดจนได้ใบนะครับ ใบที่สมบูรณ์กว่ากว่าเพื่อนนะครับ อ่าส่วนที่หนึ่งปลายใบ นี่เป็นส่วนที่แคบนะครับ ส่วนนี้ตัดทิ้งนะครับอ่าลากเส้นมาจนถึงส่วนที่หกซึ่งเป็นส่วนกว้างที่สุดของใบนะครับนะตรงนี้เราไม่ต้องยุ่งนะครับไม่ต้องยุ่งเนาะ อ่าส่วนนี้เราก็ตัดทิ้งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาวัดจุดนี้นะครับจุดนี้ห่างจากเส้นที่ห้า สามนิ้วนะครับเราจุดเรา mark ไว้เลยนะครับ จะเป็นส่วนโค้งนะครับส่วนโค้งคล้ายๆลักษณะของการบิดใบพัดนะครับซึ่งจะเป็น curve นะครับ curve เอ่อเหมือนใบพัดเครื่องบินเนาะหรือใบพัดกังหันลมตัวใหญ่ๆที่จะมันจะไม่ใช่หน้าแบนๆเนาะนะครับ อ่ามันจะต้องมีความลาดเอียงนะครับเดี๋ยวช่างเปิ้ลจะต้อง ทำให้ดูในคลิปต่อไปเนาะส่วนคลิปนี้ก็ ทำเรื่องของการแบ่งส่วน นะครับ ใช้เครื่องมือพิเศษนะครับเครื่องมือพิเศษก็ประมาณสิบสองนิ้วสิบสี่นิ้วนะครับทำเส้นโค้งนะครับ ตีเส้นโค้ง นิดนึงนะครับ นี่ได้แล้วนะครับโอ้โหไม่ต้องหาวงเวียนเลยนะครับก็ใช้ อุปกรณ์ที่มี ในบ้านเราเนี่ยนะครับตรงนี้จะเป็นส่วนโค้งนะครับจะเป็นส่วนที่เราจะไม่ยุ่งเลยนะครับไม่ยุ่งกับมันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเขียนไว้ก่อนนะครับ ไม่ต้องยุ่งอย่าไปยุ่งอ่านะครับใครก็ช่างที่ไม่เห็น อักษรนี้นะครับ ข้อความนี้ก็จะไม่ยุ่งนะครับ กันพื้นที่เอาไว้นะครับ โอเค อ่า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น โคนใบพัดเนาะ เราจะต้องมีการตัด ตัดเพื่อให้ได้เหลี่ยมให้ได้มุมนะครับ เพื่อที่จะประกอบกันให้ได้วงกลมนะครับ ต้องตัดมุมเท่าไหร่ค่อยว่ากันอีกทีครับ อ่า ตอนนี้เราได้ใบแรกมาแล้วครับ ใบแรกเนาะนะครับ เราก็จะทำแบบนี้นะครับ ทั้งสามใบเลยนะครับ เนื่องจากกังหันลมนะครับ กังหันลมผลิตไฟฟ้าของอาจารย์บรรจงเนี่ยต้องใช้ทั้งสามใบนะครับ เราก็จะต้องตีเส้นเหมือนกันกำหนด จุดที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ตีเส้นแล้วก็ตัดเหมือนกันนะครับ ทำโค้ง ทำโค้ง ทำ curve เหมือนกันหมดเลยนะครับ ต่อไปเราจะตัดตรงส่วนนี้ออกนะครับ อ่า ส่วนที่เป็นโคนใบปลายใบนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ช่างเปิ้ลกำหนดใหม่แล้วนะ ตีเส้นใหม่นะครับ อ่า ส่วนที่เป็นโคนก็อยู่ตำแหน่งเดิม ส่วนที่เป็นปลายก็ตำแหน่งเดิมนะครับ เพียงแต่ว่ากลับทิศทางนะครับ เอาส่วนที่ไม่ต้องการตัดทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดดูนะครับ ใช้ตลับเมตรแล้วก็วัดจุดตัดดูนะครับ ว่ามันโดนไหม โดนตาไหมนะครับ โดนตรงส่วนที่เป็นรอยเลื่อยไหมครับ อ่า เดี๋ยวเราวัดดูนะครับ ตลับเมตรมา ตีเส้นก่อนเลย เส้นที่สองนะครับ วัดไปจากเส้นสันไปถึงจุดตัดกี่เซนกี่เซนนะครับ ก็ นี่ครับ มาร์กจุดไว้นะครับ อ่า ตรงนี้ห้าเซนนะครับ มาตรฐานห้าเซนอยู่แล้วเราก็ลาก เห็นไหมครับ มันจะไม่โดนตำหนิที่เรามาร์กเอาไว้นะครับ ว่าแล้วก็ตัดซะเลยครับ โดยใช้วงเดือนนะครับ ช่างเปิ้ลมีวงเดือนแค่สี่นิ้วเนาะ ไม่รู้จะตัดขาดหรือเปล่านะครับ ก็พยายามก็แล้วกันนะครับ โอ้โห กว่าจะตัดได้สำเร็จนะครับ เนื่องจากวงเดือนมีขนาดแค่สี่นิ้วนะครับ ก็ตัดยากมากเลยนะครับ อ่า หน้าตาจะได้ประมาณนี้นะครับผม ดังนั้นนะครับ เราเอาใบนี้เป็นใบพัดแม่แบบนะครับ แล้วก็เป็นต้นฉบับเอาไว้ก๊อปอีกทีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณในการชมนะครับ แล้วก็ กดติดตามไว้ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ